ก็ช่วงแรกๆก็แปลกๆเพราะว่าไม่เคยไม่เคยแข่งเกมแบบจริงจังมาก่อนในชีวิตเนี้ยครับอืมพอ
แล้วแข่งครั้งแรกเป็นไงแบบรู้สึกแบบเออชนะไหมแพ้ไหมหรือว่า
มีได้รางวัลมาหรือเปล่า
ก็ มันก็พอมีบ้างนิดหน่อยครับช่วงแรกๆก็ยังแบบยังจับทางไม่ถูกเข้าวงการใหม่
ฉันไม่เชื่อคำว่านิดหน่อยของเธอหรอก <coughs> คำว่าเธอบอกไม่อยากไปเรียนเธอจบเกียรตินิยมเธอไปเรียนกอดองเบอร์เธอนิดหน่อยของเธอคือมันน่าจะสุดนะ
ๆครับ
เขาเป็นคนถ่อมตนไง
นิดหน่อย
อ๋อเป็นคนสุดเหมือนกันนะเราอ่ะ
<laughs> ครับผม ใช่ก็ถ้าถ้าตั้งใจทำอะไรก็อยากทำแบบเต็มที่แล้ว
เออ
อืมแล้วสรุปได้รางวัลมาปะ
มีติดไม้ติดมือนิดหน่อยครับได้
นิดหน่อย
ไม่เอาคำว่า
ใช้
ปีปี
นิดหน่อย
คำว่านิด
แรก
อยากได้ตำแหน่งอ่ะอยากได้
หน่อย
ปีแรกที่แข่งใน
ตำแหน่ง
อ่า
ไทยอีลีกโปรสองพันสิบแปดก็ได้รองแชมป์มา
นิดหน่อย
ได้รองแชมป์ ปีถัดมาก็ได้ที่สาม
โอ้โหนิด
โอ้โหโอ้อ่าเริ่มละ
ได้ที่สาม
หน่อย
เริ่ม
เริ่มละอันนี้นึง
เอ๊ะ
ขิงนิดนึง
ละ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อ่ะเริ่มเลยนะ
มีฟุตบอลแบบทีมฟุตบอลที่ชอบไหม
ทีมแมนยู
อ้าว
เชียร์มาตั้งแต่เกิดเลย
เอาออกจากรายการค่ะไม่คุยด้วยละค่ะ
ก็คือเกิดมาก็คือเชียร์แต่แมนยู
โอ้โห
เกิดมา
หน้าก็คือ
เกิดมาคือขายวิญญาณให้ปีศาจแดงแล้ว
โอ้โห
แวปุ๊บปีศาจแดงอย่างนี้เลยเหรอ
ว่า ใช่ใช่
ในห้องก็น่าจะมีแต่ แดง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 โปสเตอร์
โปสเตอร์โปสเตอร์